ไง เวลาเล่น step ไม่ต้องเตะขาหน้าเน้นเตะแล้วพลิกขา เตะ เตะขาฟรี โอเคนะครับ ขาขยับมากเตะ พลิก พร้อม ครบ step ดีสอนให้หมดแล้วไป เรียว เจิมครับเจิมคงครับเจิมสู้นะครับ นะโดนตัดคะแนนแล้วนะครับพร้อม ชก ออกเสียงด้วยเวลาเตะ เตะขาหน้าอีกแล้วบอกให้เน้นขาหลังเอง ดีต่อเร็ว ขาหน้า ขึ้น แตะ แอด ทัดอากาศครับ พร้อม เตะดีนะครับใช้ความคิดดีพร้อม ชก เตะบ่อยๆเช็คเตะต่อ ถือนิ่งทำไมเร็ว เริ่มครับเจิมสองครับเจิมแล้วนะ พร้อม ดูตรงนี้ ครบ พร้อม ไม่มีแรงเลย ทำอะไรยังไม่เตะอ่ะกระโดดไปทำอะไรอ่ะ เตะขาหลัง ให้เตะเน้นขาหลังก่อน ไป สวยเร็ว เริ่มคงทำเจิมเสีย4 แต้มเลยนะนะครับเสีย4 แต้มเลยนะพร้อมเตะออกเสียงดิมั่นใจดิพร้อม ชก เร็ว เริ่มทำส้ม ยังต้อง นะครับหมุนหมุนถ้าหมุนแล้วมันยังผิดอยู่มันยังใช้งานไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมปรับให้ก่อนแล้วค่อยเอามาใช้ไม่งั้นมันจะแก้ยากเข้าใจไหมครับนะพร้อมเน้น step ที่สอนเนี่ยมีหลบเตะ round kick ขาหลัง chop kick inside เน้นแค่นี้ก่อน นะครับพร้อมชก หลบจึ้งหลบเตะดิ เช็คไงเช็คยังไงอ่ะ ถูก แล้วไม่จบเกมชนเลยเหรอ กูจะออกเดียวเลยอ่ะเดียว เดี๋ยวก่อนเขา ล็อกอย่างนี้หมุนก่อนจบเกมชนได้ถ้าออกโดนเตะบ่อยอย่าลืม step เหมือนเดิม step เข้าออกเช็คขาหน้า chop ดีเหมือนเดิมทำต่อพร้อมชก อินเตะไม่มีแล้ว ตัวเยอะอ่ะก่อน ดีก่อนถูกต้องมาเร็ว ผมคำเจิมสามคำเจิมแล้วนะครับแล้วเตะล้มง่ายเลยอะ พร้อม ชก ไกลไปเปล่าเช็คดีๆสิกล้าเช็คหน่อยกล้าเช็คกล้าลงเดี๋ยวบวกกยกขาหน้าเร็วๆ เร็ว พร้อม ชก แทงเข่าวันนี้หลบดี มั่วเลยทีมไม่ทองเลยทีมมั่วเลยวันนี้ เตะไม่โดนเลย ไป เช็คก็ดี ได้สวย เร็ว จังหวะชนน่ะอย่าไปเตะแบบนี้เตะจากขาหลังเข้าใจไหมเตะขาหน้าจังหวะชนน่ะพร้อมชก เร็ว เติมคำเจิมลงนอกสนามครับพร้อม ชก เร็ว เติมคำเจิมถามว่าไม่เตะ สี่คำเจิมนะทำกันแพ้นะชก ดีเออถูกต้องนะเตะจากขาหลังเนี่ยแรงกว่าเร็วแยก พร้อม ชก ไม่มี inside เลยทีม
หมดแล้ว
ดีเร็ว ผมคำเชิมไม่มี inside เหรอตอนค่อยไปเตะอ่ะ พร้อม ชก เด็กคนเดิม เร็ว เทิมคำเจิมแพ้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไร ห้าคำเจิมไหมแพ้ไหมคะแนนนำไหม แพ้ไหมแพ้ไง นำก็แพ้บอกแล้ว ถอยเยอะเตะถอยให้เยอะเตะเตะก็วิ่งถอยวนอยู่นั่นแหละ เตะสิแล้วถอยไม่สู้ด้วยเมื่อกี้เนี้ย แบบนี้แข่งแพ้นะครับหนูถอยอย่างเงี้ยถอยบ่อยเนี่ย ให้เน้นเตะ เวลาเตะเราคลิกมาไปยกขาอย่างเงี้ย มันเตะได้เหรอ ก็แทงเข่าขึ้นมาสูงสิ เมื่อวานก็บอกแล้วเวลาเตะเราคลิกแทงเข่าขึ้นมาสะบัดขาขึ้นไม่ใช่ไปพับเข่าลง เฮ้ย อย่างเงี้ย ไปเตะกระสอบคนละ50ทำไมถึงเตะไม่ได้ รู้ไหม รู้ไหมครับเพราะหนูไม่วอร์มมาช้า ไม่วอร์มวอร์มไม่เตะได้ไหม เนี่ยหนูไม่แข่งหนูก็แพ้ถ้าหนูยังทำแบบนี้อยู่เชิญ ไป ต่อไป กวิน